สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กับป๊าจะพาไปกินของอร่อยอีกแล้ว เราจะไปกินร้านอะไรกันคะป๊าป๊า
พูนสิน
พูนสินภัตตาคารก็คือร้านเนี้ย แม่กินตั้งแต่อยู่มัธยมอ่ะมห้าเออจำได้ว่ามห้าเพราะร้านที่ original อ่ะเขาจะอยู่เขาเรียกว่าตรงนั้นเรียกอะไรนะ แยกวิสุทธิกษัตริย์เอ่อแยกวิสุทธิกษัตริย์ แล้วเวลาไปอ่ะ มันจะต้องไปจอดรถที่วัดตรีทศเทพมันจะอยู่ติดกันไง แล้วตอนมห้าแม่จำได้ไปเพราะว่าไปงานศพพ่อเพื่อนที่วัดตรีทศเทพ แล้วก็ก่อนจะเข้างานก็ไปกิน แล้วกินกันแบบว่าเป็นเด็กๆนักเรียนไงไม่รู้สั่งอะไร สั่งทอดมันกุ้งมาแล้วแบ่งกันคนละชิ้นกินกับข้าวสวย <laughs> อย่างเดียว
อย่างเดียว
ใช่ไหมอันนั้นคือครั้งแรกจำได้ แล้วหลังหลังจากนั้นก็ไปกินกับบ้านป๊าป๊าโตมาอยู่มหาลัย
แม่ จะบอกว่าเป็นร้านประจำเป็นร้านประจำของบ้านป้าป๋า
ใช่
เพราะว่าตระกูลป้ามันเป็นอากง
อากงอาม่าชอบกิน อากงอาม่าพ่อแม่ป๊าป๊าชอบกิน
อืม
แล้วก็เราก็ไปกินกันบ่อยมากเลยเนอะ แล้วเวลาจอดรถอะมันจะลำบากมันต้องเข้าไปจอดในวัดไงวัดตรีทศเทพใช่ป่ะ แล้วแม่ไม่ค่อยชอบไปเพราะว่าเวลาจะเดินไปกินมันต้องเดินผ่านศาลาอะไรอย่างเงี้ย แม่กลัว เสร็จแล้ว อ่า ก็ก็ไปกินบ่อยอยู่ แล้วก็ ตอนหลังอ่ะเขามีมาเปิด ตอนหลังคือนานแล้วนะเขาไปไปเปิดสาขาที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าเราก็ไปกินกันบ่อยมากตอนนั้นน้องตอนนั้นคือน้องพิมยังไม่เกิดนะ
เดี๋ยวตอน ตอน ไม่คำว่าตอนหลังเนี่ยเมื่อ
เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
ยี่สิบปีที่แล้วนะ
คือน้องพิมก็ยังไม่เกิดไอตอนที่เปิดที่เซนปิ่นน่ะ เราไปกินกันบ่อยนะ แล้วตอนหลังเขาปิดไปแล้ว ตอนหลังอีกแล้ว ก็คือต่อมาก็ปิดไปแล้ว แล้วทีเนี้ยเราก็เลยไม่ได้กินอีกเลยนานมาก จนกระทั่งวันก่อนนึกถึงยังไงไม่รู้ปาก็เลยไป search search ดู แล้วก็เจอว่าเออมีคนไปรีวิวว่ามีเปิดที่สาขารามอินทรา ก็เลยบอกแบบ
มีที่จอดรถ
มีที่จอดรถด้วยเลยด้วยมันไม่ต้องจอดจอดในวัด แม่ก็เลยกับป๊าก็เลยแบบเออไปกินแบบนึกถึงเมนูที่เคยกินหลายๆเมนูของเขาในอดีต
ไม่ มันเริ่มต้นแต่ว่าป้าคิดขึ้นมาได้ว่าเฮ้ย
อ๋ออ
สมัยก่อนเราเคยกินปีกไก่เหล้าแดงอ่ะแล้วถามแม่ว่าเคยกินร้านไหนแม่บอกว่าร้านปูนซีน
ปีกไก่แล้วแดง แม่เลยบอกพูนศีลเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเจอกันที่มาถึงแล้วตอนตรงนี้คือรามอินทราอะไรนะห้าสิบเอ็ดเหรอสี่สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ดเออพูนสินรามอินทราอุ้ยมีที่จอดรถใหญ่โตแบบเยอะกว้างขวางมากนี่ร้านชื่อร้านพูนสินภัตตาคารนะคะ
สี่สิบ เอ็ด โลโก้เขาเป็นรูปเป็ดนะ
เออเป็นรูปเป็ดเขาเขาเป็ดเขามีเป็ดย่างดังไง
แต่เราไม่ค่อยได้กินเป็ดย่างเขา
สองที่ค่ะ เมนูสั่งไปแล้วห้าอย่าง คือที่เนี่ยจะมีไซส์เล็กกลางใหญ่ใช่ป่ะตั้งแต่สมัยก่อนเนาะเราก็สั่งที่เล็กอันนี้เป็นเมนูแบบแบบเป็นตัวหนังสือแล้วก็มีราคาอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดอันนี้จะเป็นแบบมีรูปเราเอาไหนเอาแบบมีรูปให้ดูแล้วกันนะ
อืมแม่รู้สึกว่าราคามันเพิ่มน่าจะแพงขึ้นแล้ว
ก็ ใช่แหละเพราะว่ามันต่างมันมันนานมากแล้วเมื่อก่อนเราชอบกิน
แต่เราจำไม่ได้เมื่อก่อนเท่าไหร่
item นี้ด้วยปอเปี๊ยะพระจันทร์แต่ว่า
ดูเมนูแนะนำเลยมีอะไรบ้างคุณแม่
แต่วันนี้ไม่ได้สั่งนี่อาหารแนะนำก็จะเป็นเป็ดย่างเลยนะคะเป็ดย่าง
แต่เราไม่สั่ง
ไม่ได้สั่งแล้วก็จะมีอส่วนเราก็ไม่สั่งกระเพาะปลาผัดแห้งไม่ได้สั่ง
สลัดเนื้อสันปอเปี๊ยะพระจันทร์หมูอบฮ่องกงไก่ผัดเม็ดไม่ได้สั่งเลย
<laughs> ไม่ได้สั่งอะไรเลย ไก่ผัดเม็ด ก็เนี่ยที่เล็กจะประมาณร้อยต้นๆนะหรือถ้าเป็ดย่างเก้าสิบห้าที่กลางร้อยเเก้าสิบ ที่ใหญ่สามร้อยแปดสิบอ่าแล้วก็มีหมูกรอบอันนี้โง่กล้วยเอาเราสั่งอันนี้ป่ะ ไม่ใช่เราสั่งปีกไก่เหล้าแดง
อืม
อ่าปลาสามรสอันนี้เราสั่งเป็นปลาหมึกสามรสอ่านะคะแล้วก็ อันนี้อะไรอ่ะเราสั่งโกยซีหมี่ไป ต้มยำกุ้งไม่ได้สั่ง
เนี่ยอันเนี้ยขาเป็ดยัดไส้กุ้งทอดราดหน้าปูแต่เราสั่งเป็นกุ้งทอดราดหน้าปูคล้ายๆกันไม่มีขาเป็ด
ขาเป็ดทอด อืม ใช่ เพราะไม่มีขาเพราะแม่ไม่กินขาเป็ด
ขาก็คือตีนนั่นแหละอืม
กินเป็ดอืมแล้วก็ สั่งอันนี้ไปอยากกินมากเลยสลัดกุ้งทอดก็คือ มันจะเป็นสลัดแบบน้ำสลัดสีขาวๆแบบเนี้ย เออแล้วก็เป็นกุ้งทอดเออร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะที่เล็กอืมก็เห็นมีคนรีวิวบอกสลัดเนื้ออร่อยแต่ว่าเราไม่
สลัดครีมแบบจีน
ป้าบอกไม่เอาอ่ะ
ก็เคยสั่งพวกเนี้ยปลากระพงน้ำแดงอะไรเนี่ยร้อยสิบเคยสั่งอยู่
เออเออใช่ใช่ คือกินกินหลายอย่างมากเพราะเมื่อก่อนกินบ่อยไง
อืม
เปลี่ยนไปต่อไปก็เป็นปลาอีกปลานู่นปลานี่ปลากระพงนึ่งซีอิ๊ว
ปลาเป็นตัว ต้องใส่ไม่ปลาตัวมันถูกจังอะปลาเก๋าเนี่ย
ใช่ตะกี้บอกว่าจะกินปลาเก๋าไหมปลาเก๋าราดพริกสองร้อยเก้าสิบแต่อาจจะตัวเล็กไง อาจจะตัวเล็กแล้วก็อันนี้ที่เราสั่งคืออันนี้ เนื้อกุ้งทอดราดหน้าปูร้อยสามสิบที่เล็กแล้วจะมีทอดมันกุ้งมีกุ้งลูกชิ้นกุ้งผัดผักโสพลเมื่อก่อนชอบกินนี้แล้วก็ลูกชิ้นกุ้งผัดผักโสพลก็เคยกินนะใช่ป่ะ
เนี่ยเมื่อก่อนแม่กินนี้ปอเปี๊ยะพระจันทร์ใช่ไหม
อ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกุ้งต่างๆทำนู่นทำนี่ปลาดุกผัดเผ็ดมีอะไรไก่ผัดเม็ด
ไก่ผัดเม็ดเมื่อก่อนเคยกิน
อืมหนึ่งร้อยบาทคือราคาโอเคนะไม่แรงนะราคาดีนะอ่ะอันนี้ที่สั่งไปคือปีกไก่เหล้าแดงที่ป้าอยากกินเนาะ อืม
เก้าสิบบาท
อืมแล้วก็สั่งก๋วยซีหมี่ไปเอ่อนี่ เมื่อก่อนชอบกินมากกล้วยหอมทอดแล้วมีปัญหาตรงที่ว่า นอกจากรอนานแล้วเนี่ยไม่มีคนช่วยกินแต่ก่อนไปกินกันสองคนเนี่ยป้าไม่กินไงแล้วแม่ต้องกินคนเดียวแล้วแม่ก็แบบกินไม่หมดไง
อืม เอามาวันนี้เอามา
เออก็ได้ป้าจะช่วยไหมไม่ช่วย
ต้องสั่งล่วงหน้านะสั่งเลยไหม
สั่งเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวไปครึ่งนึงแล้วสั่งแล้วกันเพราะว่าจำได้ว่าทุกทีนานทุกทีเลยอะไรอย่างเงี้ย
พาดูร้านเขาร้านก็คือนี่เลยใหญ่โตโล่ง
ร้านลงเอ้ยดีอ่ะแบบโอเคบรรยากาศมันจะไม่เหมือนตรงวัดตีนะตรงไอ้แยกวิสุทธิกษัตริย์อันนั้นจะแบบเป็นบรรยากาศหมูแต่เราไม่ได้ไปมาสามสิบปีแล้วเขาอาจจะรีโนเวทแล้วก็ได้เราก็ไม่รู้
แล้วก็เป็นบรรยากาศแบบเก่าๆจีนๆนั่นแหละ
ใช่เราก็ไม่รู้ว่าปัจจุบันเป็นยังไงอันนั้นก็จะเป็นแบบ แบบเก่าๆเลยอะแล้วเป็นโต๊ะกลมส่วนใหญ่จะเป็นโต๊ะกลมหมดเลยใช่ไหมโต๊ะกลมโต๊ะกลมตะเกียบเป็นรุ่นคลาสสิก <laughs> มันมันเป็นพลาสติกใช่ไหมแต่ว่าเป็นลายเนี้ยแล้วก็เนื้อแบบเนี้ยมันจะเป็นตะเกียบคลาสสิกนะ
เมื่อก่อนบ้านปลาใช้แบบนี้
เออ อ้าวปีกไก่เปลี่ยนเป็นกุ้งก็ได้ค่ะ
แต่เป็นกุ้ง
อ้าวปีกไก่แล้วแดงหมดเปลี่ยนเป็นกุ้ง เย้มาแล้วโกยซีหมี่นะคะกินเลยนะ นี่ ทุกอย่างจะมาในจานเล็กเพื่อที่ว่าเราจะได้กินได้หลายๆอย่างมาก่อนแล้วกันอย่างนี้นะ อือ แค่คีบก็หอมกระทะแล้วอะมันจะหอมแบบหอมกระทะใช่ไหมมันจะแบบเส้นอะมันจะหอม กระทะเหล็กอะต้องใส่จิ๊กโฉ่วนิดนึง เพื่อความอร่อยอันนี้คือจิ๊กโฉ่วใช่ไหม อ่าใช่ คลุกคลุก ก็อร่อยนะแต่เราว่ามันติดหวานอ่ะ มันหวาน
ก็ใส่จิ๊กโฉ่วเยอะ
อืมต้องใส่พริกถั่วเยอะๆ แต่ว่าเส้นหอมมาก เส้นหอมกระทะมาก ต้องใส่พริกถั่วอีกมันหวานไป
อ่ะมีอาหารมาเพียบเลยค่ะ
อืมนี่
มีอะไรบ้างอ่ะ
อันนี้คือ กุ้งทอด ราดหน้าเนื้อปูนะคะมันจะเป็นกุ้งทอดแบบอย่างเงี้ยคล้ายๆทอดมันกุ้งนั่นแหละ
อืม
ใช่ป่ะแล้วก็ราดเป็นน้ำเหมือนน้ำเหนียวเหนียวอะน้ำราดหน้าเอ้ยน้ำ เรียกว่าน้ำอะไร น้ำแป้งข้าวโพดอะ
น้ำ
<laughs> ไม่รู้ว่าน้ำเหนียวเหนียวแล้วก็ราดเนื้อปูมีเห็ด
เออ มีเห็ดมีปู
อ่าอันนี้เป็นปลาหมึกทอดนะคะเป็นปลาหมึกชุบแป้งทอดแล้วก็ราดน้ำสามรสชิมเลยนะ
เอออุ้ยน่ากินปลาหมึกเหรอ่ะ
อืมอร่อยมากเพราะว่า
รสชาติเป็นไงครับบรรยายด้วย
ก็สามรสอ่ะแต่ว่าค่อนไปทางหวานเผ็ดเล็กน้อยค่อนไปทางหวานเปรี้ยวหวาน อ๋อจำได้แล้วร้านเนี้ยเคยมีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าชอบกินเพราะว่าเขาติดหวานรู้เปล่า
อืมอร่อยนะ
อืม อร่อยอร่อย อร่อยเลย แล้วแบบแป้งชุบแป้งทอดเขาจะแบบเป็นแป้งแบบ ไม่เหมือนบ้านเราทำอ่ะมันจะหนึบหนึบเอ๊ะเขาเรียกยังไงอ่ะไม่รู้ว่าอร่อยอ่ะ อืม
อืมจำได้แล้วเมื่อก่อนสั่งปลาก็แบบเนี้ยปลาสามรสอืม
กรอบ ปลาสามรสใช่เป็นชิ้นๆปลาเก๋าอืมอันนี้นะคะคือที่แม่ชอบก็คืออ่า เอาอันนี้ออกได้ไหม
เจียวช้อนออกไปได้ไหมเออ
เออเอาช้อนออกไป ไม่ไม่ต้องใช้ไว้ตรงนี้แหละอ่ะอืม
แต่ไม่มีที่วาง
ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็นกุ้งทอดเห็นป่ะแล้วน้ำสลัดอ่ะ เขาจะเป็นน้ำสลัดแบบน้ำสลัดอ่าเนี่ยน้ำสลัดจีนเหรอน้ำสลัดแบบโบราณอ่ะใช่ป่ะแล้วผักอ่ะเขาจะเป็นผักกาดแก้ว มะเขือเทศก็จะซอยเป็นบางๆมาซึ่งปกติไม่กินมะเขือเทศสดนะแต่อันเนี้ยกิน
ทำไมอ่ะ
หึ มันมันอร่อยไง อืมกุ้ง
ยังอร่อยเหมือนเดิมไหม
อืมอันนี้อร่อยเหมือนเดิมเลย
ออกหวานน่าจะออกหวานนะใช่ไหม
ออกหวาน อันนี้คือผักกาดแก้วใช่ไหม เนาะ
อืม
อร่อย
น้ำสลัดแบบเนี้ยไม่กินมานานแล้ว
อืมน้ำสลัดแบบเนี้ยเป็นน้ำสลัดโบราณ
เป็นเหมือนสลัดปลอมนะแต่อร่อย
สลัดปลอม น้ำสลัดโบราณอ่ะนะ เป็นสลัดครีมแบบเหมือนทำเองอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
เป็นเหมือนสลัดที่เรากินตอนเด็กๆอ่ะ
ใช่ใช่
สมมติตอนเด็กๆนะที่อยู่ราชบุรีเด็กๆเลยนะ มันไม่ค่อยฮิตสลัดแบบที่กินกันในปัจจุบันนะมันจะมีแต่สลัดแบบเนี้ยใช่ป่ะ กุ้งทอดเนี่ย เราก็จะต้องกินกับจิ๊กโฉ่วเหมือนกันฮะ นี่ก็มีจิ๊กโฉ่วมาให้อีกถ้วยหนึ่ง ขอบคุณด้วย อืม ไม่อร่อย
รสชาติเป็นไงครับ
รสชาติก็คือ มันเป็นกุ้งแบบเหมือนทอดมันกุ้งอย่างนี้ใช่ป่ะ
อืม
เนื้อเนื้ออร่อยเลยอ่ะ กุ้งเยอะๆแล้วก็ ราดด้วยน้ำเหนียวๆอ่ะ ยังไงเดี๋ยวก็อร่อยดีอ่ะลองชิมสิ เป็นไง
ก็มีหอมนำ
อืม
มีหอม
คือทุกอย่างอ่ะมันจะหอมกระทะใช่ป่ะ
หอมอะไรนะหอม อืมก็อาหารจีนก็จะมีหอม
ทุกอาหารจีนอ่ะมันจะต้องเน้นหอมกระทะเลยอ่ะ อืม
แต่จะรสจืดจืดๆหน่อย
มันจืดต้องใส่จิ๊กโฉ่ว
ใส่จิ๊กโฉ
ใส่จิ๊กโฉ่ว
วันนี้ปาก็ว่าจืดๆนะสำหรับปาต
เหรอ้แม่ว่ามันไอ้นี่ไปมันหวานไป
องใส่จิ๊กโฉ เมื่อก่อนแม่ชอบกินปลาหมึกทอด
อืมก็เลยอ่ะ
ปลาหมึกทอดแบบก็เป็นปลาหมึกทอดไม่ใช่ราดน้ำสามรสนะ
ทอดเฉยๆใช่ไหม
อืม
มันแบบนี้ก็เคยกินนะจำได้
อย่างสุดท้าย กุ้งเหล้าแดง
กุ้งเหล้าแดงตอนแรกสั่งเป็นปีกไก่เหล้าแดงแต่ปีกไก่หมดวันนี้เลยต้องกินกุ้งแทน ก็จะเป็นกุ้งมาทอดกรอบทั้งตัวเลยอ่ะ เป็นท่อนๆ ก็คือทอดมาทั้งเปลือกนะคะก็คือเป็นกุ้งกุ้งอะไรอย่างเงี้ยป๊า กุ้งอะไรไม่รู้นะเขาจะทอดทั้งเปลือกเลยนะทอดกรอบแล้วก็เอาไปผัดกับซอสเหล้าแดง อืม กรอบมากเลยอร่อยอันนี้อร่อย แล้วก็จะหวานนำหน่อยเลยนะอืมนี่อร่อย ที่สุด
ที่ป้ากินมาไอ้ป้าว่าไอเนี้ยมันจืดๆไปหน่อยนะ
อืม
จืดไปหน่อยอันเนี้ยอร่อยสุด
ปลาหมึกอร่อย
อันเนี้ยใส่จิ๊กโฉวก็อร่อย
อันนี้ก็ ก็อร่อยอืมแล้วก็
ก็สลัดกุ้งก็
ก็โอเคสิเออแต่อันเนี้ยอร่อยปะ
โอเค แล้วอะไรอร่อยสุดคะ
รู้สึกว่าจะเป็นเหล้าแดงเนี่ยนะคะ
เหรอ
อืมลองชิมดู อืมเอาเดี๋ยวมีอีกอย่างนะ สั่งกล้วยหอมทอดด้วย
เดี๋ยวป้าชิมนี่ฮะ
มันตรงหัวปลาชอบกรอบๆฮะ
ป่าแม่ยังกินเนื้อหมด
อืมไม่พูดเนี่ย
คุยเรื่อง
นะ
อืม
อร่อยกรอบมากเลยเนาะกรอบมากๆอืมอันนี้จะได้
อืมเนื้ออร่อย
แต่ว่าอิ่มมากเลยอ่ะแล้วแบบกล้วยหอมทอดอีกจะไหวไหมเนี่ยตายแล้ว
โอ้โห
ชิ้นใหญ่มากเมื่อก่อนเหมือนอันเล็กๆป่ะ เราเห็นจากในรูปมีสี่ชิ้นยังคิดว่าเออที่เล็กสี่ชิ้นกินไหวแบบเล็กๆเล็กๆ <laughs> ชิ้นชิ้นหนึ่งก็ไม่ไหวแล้ว
คือตอนนี้กำลังเลี่ยงจากอาหารเพราะว่าอาหารเนี่ยมันติดหวานหมดเลย
ค่อนข้างหวาน
กินกินไปเยอะๆมันก็จะหวานจุกอกไงไม่รู้
เว้ยแล้วมันใหญ่มา
แล้วเจอกล้วยหอมอีก
กตายแน่ๆ
แคมุนนะ
เลยก็แล้วกะว่าเออปาไม่ช่วยก็กินไหวนะสี่ชิ้นนึกว่าชิ้นเนี่ยเท่านี้ <laughs> นี่ข้างในมัน
เอ้เมื่อก่อนมันจะโรยไอซิ่งด้วยนี่จำได้ เนาะ
ร้านนี้มีไอซิ่งหรือเปล่าจำไม่ได้เพราะเรากินหลายร้านไง
เอาเหรอ
ไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่าแต่ว่าจำได้ว่าเมื่อก่อนเขาจะมีน้ำราดให้ให้ต่างหาก
เออเป็นเหยือกเล็กๆมา
เออเป็นเหยือกเหยือกนี่ข้างในอ๋อมันมาเป็นลูกเลยอ่ะป๊าเนี่ยกล้วยอ่ะกล้วยมาเป็น
เป็นกล้วยอะไรอ่ะ
กล้วยหอมไงบานาน่ากล้วยหอมเอาให้ดูไงดีเดี๋ยวยิ้มหน่อย นี่ กล้วยหอมนะไม่ใช่ทั้งลูกหรอกอาจจะครึ่งลูกอะไรเงี้ย อื แล้วก็เขาก็จะชุบแป้งทอดแล้วก็อ่าราดไซรัปหวานๆมา โอ้ต้องร้อนมากๆแน่ๆเลยเดี๋ยวรอสักครู่นะคะจะชิมให้ดูนี่มันร้อน ควันขโมง
เออน่าจะแยกน้ำราดมันนะเผื่อกลับบ้านได้นะ
แต่อันนี้มัน <laughs> ใหญ่มากจุก
กินยังไงกินไม่ไหวแน่คุณแม่
ร้อน อืม กล้วยนุ่มอร่อยมากแล้วก็แป้งดีมากกรอบชาน้ำราดก็หวานกำลังดีนะอันนี้กลับกลายเป็นแบบว่าไม่ได้หวานมากนะหวานกำลังดี อร่อยกล้วยหอมทอดอร่อยมาก แต่ว่าให้ระวังมันร้อน <laughs> มันร้อนใช่ไหม
โอ้ งง
ร้อนมากปากจริงแล้วจะ บอกแล้วต้องเป่าเป่าทิ้งเนี่ยผ่าแล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเพราะว่ามันจะร้อนมาก เอาน้ำเชื่อมมามันเป็นเมเปิลไซรัปป่ะ อุ้ยอุ้ย อืมเราชอบมากเลยเพราะว่ากล้วยมันแบบนิ่มเละดีอ่ะกล้วยมันหอมมาก
อ่ะวันนี้อะไรอร่อยสุดนะแคมุน
กล้วยหอมทอดอุ้ย
เหรอ
ใช่
แล้วอาหารเนี่ย
อาหารเหรอเออ
ปลาหมึกเนาะ
น่าจะเป็นปลาหมึกนะปลาหมึกปลาหมึกสามรสอร่อยแล้วก็
อย่างกุ้งกุ้งเหล้าแดงก็อร่อยนะแต่ไม่รู้มันมาจานหลังหรือเปล่าแต่มัน
มัน มันมาจานหลังเราอิ่มแล้วไง
มันอิ่มแล้วมัน
มันมาช้า
หวานมาก
มันเลยรู้สึกว่าหวาน
อืม
ไม่เราจะบอกว่า เมื่อก่อนนะเราชอบเราชอบร้านนี้มากๆแล้วนี่จะบอกว่าพอคนเราอ่ะ
แก่แล้ว
เริ่มอายุมากเริ่มแก่ ความชอบความหวานมันจะลดลงลดลงอ่ะใช่ป่ะ
อืม
เออเมื่อก่อนแบบกินเค้กร้านเนี้ยอู้ชอบอร่อยกินอันนี้ชอบอร่อยมากแล้วเสร็จเราไปกินแล้วตอนเนี้ยจะรู้สึกว่าเอ้ยมันหวานไปหวานไปอะไรเงี้ย อิ่มหนำมากอิ่มมากจุกกล้วยจุกไหนกล้วยลูกใหญ่มาก
มันอิ่มแบบเลี่ยนๆนะมันหวานอืม
มันหวานมันค่อนข้างหวานก็คือว่าเมื่อก่อนน่ะชื่นชอบร้านนี้มากแหละตอนเด็กๆอาจจะกินหวานได้มากกว่านี้ใช่ไหมอ่าราคาค่าเสียหายเท่าไหร่นะเมื่อกี้แม่ไปเข้าห้องน้ำเลย
หกห้าเจ็ด
หกร้อยห้าสิบเจ็ดบาท
ถูกมาก
ราคาตามเมนูไม่บวกบวกอะไรทั้งสิ้นราคาดีมากใช่ป่ะ
อืม
เออก็ใครอยู่แถวนี้ก็มาลอง
เรากินไปหกอย่างนะ
หกอย่างรวมกล้วยด้วยใช่ป่ะ
หกอย่างหกร้อยห้าสิบเจ็ดเฉลี่ยอย่างละร้อยกว่าบาท
ถูกเออถูกมากก็
กล้วยหอมทอดเท่าไหร่นะเจ็ดสิบ
เออเจ้ากล้วยหอมทอดเจ็ดสิบ
อาหารก็ประมาณเก้าสิบร้อยหนึ่งร้อย
ประมาณจานละร้อยเก้าสิบอะไรอย่างนี้
แพงสุดร้อยสี่สิบ
เออก็โอเคเลย อ่าแต่ว่ามันอยู่ไกลบ้านเราไปหน่อยนะรามอินทราห้าสิบเอ็ดนะเออไกลไปหน่อยโอเคค่ะงั้นก็ลากันไปก่อนบ๊ายบาย